ข้าไม่อยากเชื่อเลยนะว่าห่วงมันจะเป็นกบฏ
พี่จิบก็พูดไป ฉันว่าไม่ใช่ดอก
ไม่ใช่ได้เยี่ยงไรโปลิสวิ่งไล่จับเสียให้วุ่นเสียแรงข้ารักและก็ไว้ใจยกให้เป็นลูกพี่ไอ้จัน
พี่อย่าพูดให้ยายได้ยินเชียว ยายออกจะรักและเอ็นดูห่วง
โอ้ยแม่ก็ทั้งรักทั้งหลงไม่ลืมหูลืมตา นี่พวกเองหยิบมีดหยิบดาบ แล้วก็ลุกขึ้นถึงเราจะเป็นชนรุ่นหลัง แต่อย่าให้น้อยหน้าวีรสตรีบางระจันที่ร่วมรบต่อสู้ปกป้องแผ่นดินลุกขึ้นเอาลุย
เอาเฮ้
เอาลุย
เอาเฮ้
ใช่ ใช่ใช่ไหม
แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งอีก
ว้าย
ว้าย แม่หยุดทำไมล่ะจ๊ะ อยากจะเป็นวีรสตรีก็เอาเลยเซ่ลุยเซ่ แต่ถ้าจะทำอะไรกับพวงแล้วก็มาต่อสู้กับข้าก่อนเพราะว่าข้าเนี่ยโว้ย ข้างเดียวกับจีนฮวง
แม่ฉันขอโทษจริงๆจ้า
ไม่ต้องมาขอโทษข้า จะทำอะไรก็ทำกันไปเถอะ ข้าไม่เคยขัดใจพวกเองมันใจของเองแต่ขอเพียงอย่างเดียวตรองให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะทำการใด เองเห็นกับตาว่าจีนฮวงมันก่อกบฏหรืออย่างไร แค่ลมปากเขาเอามาโพธนาพูดไปมันฆ่าคนมันนักต่อนักนะ ลบบ้านเมืองเคยฉิบหาย ก็เพราะข่าวลือข่าวลวงนี่แหละ
จ้าแม่
ยาย
เออ
ฉันเคยเล่าให้ยายฟังแล้วว่าฉันเจอภาพบรรพบุรุษของฮวง ฮวงเป็นลูกหลานของก๊กจีนที่เคยก่อกบฏ
แล้วอย่างไร
ยายยังเชื่อใจว่าฮวงไม่คิดก่อการหรือ
เอ็งโตมากับมัน แล้วเอ็งคิดเหรอว่าเนื้อในมันจะทรยศหักหลังแผ่นดินหรืออย่างไร
แม้แต่เสี้ยวเดียวฉันก็ไม่เคยคิดจ้ะ
ข้อที่ว่ามันเป็นลูกหลานกบฏ ห่วงมันถึงต้องโกหกว่ามันเป็นลูกจีนสามัญ ข้อนั้นน่ะข้าไม่คิดว่ามันเป็นความผิดใหญ่ แล้วข้าก็ไม่ใช่จะถือหางมันซะอย่างเดียว เห็นมันมาตั้งแต่ยังเล็ก แล้วแก่ปูนเนี่ย มีเหรอจะดูไม่ออก แล้วข้อที่ว่า มันเป็นลูกหลานไม่ใช่ว่ามันจะต้องมาสืบต่ออำนาจความผิด คนเราดีชั่ว มันอยู่ที่ตัวทำมันไม่ได้เกี่ยวกับสายเลือด
ยาย
อืม
ฉันรักยายที่สุดเลย
อืมเดี๋ยวเธอพลิกมือกระเด็นเข้าตาหรอก อืม